คนนี้
เฮ้ยมึงข่อยปรึกษาธุรกิจกันอยู่เจ้า
โอ้ย
วันยพรก็เตรียม
โอ้ย
เพิ่งเตรียมตัวเป็นมาเลยวันยพร
ควงแขนกันลงห่านไปแล้ว โอ้ยข่อยก็เลยได้ลงห่านผู้เดียว ดูแลตัวเองอีกแล้วว่า
ใจด้วยนะเขาจะเอากันเองแล้ว
เอาไม่ยัง
บ้านฮักเอลเอ
บ้านฮักเอลเอว่าไหนแม่
เอาไม่ยัง
อ๋อที่สู้หยอก
แอลเอแอล เอ ใด
ร้อยเอ็ด
หยอกบอแมนหรอกหยอกกันดูดูนี่มันมีจุดประสงค์เลยนี่
มันมีอะเนาะ
โอ้ย
มือนี่ล่าสุด
อีหยัง
บอกว่าบอกว่าได้เนาะกินจากออาร์ตมาตั้งสามกล่อง
สารภาพมา อ๋ออาร์ตนี
ข่อยก็เลย่ว่าเจ้าโตเขาแลกตีว่าซั่นเพิ่นก็ยิ้มบุยบุยสรุปแล้วจะได้มานำออาร์ตเลยได้นำอวิทย์
เอ้ย
ออวิท <laughs> ออวิทยุ
อ่า
แสดงว่าที่พี่วิทย์ที่พี่วิทย์เราโพสต์ว่าคิดถึงอย่างทักมาอย่างนี้เพิ่นนี่แม่นบ่
แม่น ที่จริงแล้ว
หรือว่างโทษผมไป
วันเฉลิม
พี่น้อง
อาโตเขาแรกกับอาจารย์สุวิทย์
อืมตายแล้ว
จริงๆแล้ววันยาพรบ่รู้เรื่องอย่างเลย
มันคือเรื่องจริง
บ่บ่รู้เรื่องอีหยังเลยว่าเขาสองคน
มันคือเรื่องจริง
พี่พี่แม่แม่
เป็นอะไรกัน
บ้านฮักเอลเอว่างไหนครับ
โอ้ยกะที่ให้เป็นกับทุกคนไง
มันทาง แอล เอ มุเจ้าซ้ำกันไป เจ้าซ้ำกันไปเฮี้ยงกันดู
ซ้ำแล้วใส่เกือบใส่เกือบซ้ำกันแล้วนี่
เดี๋ยวเฮี้ยงกันเบิ้งเบิ้งคักๆหันหน้าหันหน้าตรง ยืนตรงก็จังท้ายบัสนี่แหม่ เพิ่นเพิ่นเนียนแขนกับเอิกใหญ่กว่าหน่อยอยู่
จ้า
เพราะว่าเลี้ยงงัว ก่อน เขาเอิ้นเลิมสิจ้าอ๋อเอิ้นอาด
สองคน
บ่ เฮ้ยเพิ่นอยากหอมแก้มหัน ไปไปเฮา
หอมคือเก่า
โอ้ยตายแล้วอวสานบ้านฮัก แอลเอ็นกลายเป็นบ้านฮัก
มาไปมาวันนี้
แอล เอ โอ้
ผู้ใดขับรถ
บ่ไหวบ่ไหว เขาจิ้นกันแล้วพี่น้อง เขาจิ้นกันแล้ว